หลังจากที่ขับรถผ่านไปสองวัน เข้าอู่จ้า รถดับ รถดับนะ ขับไปแล้ว ดับระบบไฟ
เป็นที่ระบบไฟ ทุกอย่างดีหมดยกเว้นระบบไฟ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าไปเราไปจอดรถฟรีเครื่องไว้นานหรือเปล่า เพราะว่านี่ไปทำธุระที่ธนาคารไงแล้วก็ฟรีเครื่องไว้ให้แม่กับลูกกับออสโม่นะที่บนรถ ไม่รู้มันไปช็อตอะไรตรงไหน เขาก็เลยเดินไล่หาจุดเวยว่า เอ้ยมันเสื่อมสภาพตามอายุแต่ไม่ พอมาดูแล้ว เดี๋ยวให้ดู
ระบบไฟ
ระบบไฟครับพอปั๊มติดใหม่มาก
ล้วนๆ ไอ้ดูเนี่ยดูสายอยู่ข้างใต้ในรถดูได้ดี
นู่นนะปั๊มติดคืออันนี้นะสีน้ำเงินน้ำเงินอะเขาเพิ่งเปลี่ยนมา ช่างก็รื้อรื้อจ้ะก็นะ เมื่อวานนี้ก็หลังจากที่เจอดับไปสองรอบนะ ฟิวส์ขาดทั้งหมด
นี่
หนักๆเลยก็จะนู่นเลยพ่อ
นี่
กับยอยด้วย ฟิวส์ขาดฟิวส์ขาดฟิวส์ขาดเพราะอากาศร้อน
ดูการแต่งตัวของพ่อแล้วก่อนเป็นไงวัยรุ่นสามแถบเปล่า นี่ แต่ดูแบบมีตังค์อะ ดูกระเป๋าซะก่อน โอ้โหเฟี้ยวจริงอืม
อันนี้คือนะคนที่เป็นช่างเนี่ย คนเนี้ยเจ้าของอู่เขาเป็นญาติกันนะ แล้วก็เขาเคยทำงานที่ศูนย์เบนซ์มาก่อน ก็เลยไว้ใจให้เขาดูให้นะคะ ก็มารอดูกันว่ายังไงรื้อใหม่หมดนะถอดเบาะเบาะอยู่นี่นะทุกคน ถอดเบาะออกไปแล้ว เพราะว่าเขาต้องดูไงไฟถอดเบาะออกไป เบาะอยู่นี่อะพ่อเบาะมาอยู่ตรงนี้
เพิ่งเห็นว่าสี สีคาเฟ่เป็นสีเขียว
เออว่ะ อีเขียวของเราจะเป็นอะไรมากนะลูกหนูเพิ่งซื้อมายังไม่ถึงสามวันเลย วันนี้เราก็อธิบายอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่าง <laughs> อยู่นี่วันที่สอง
ไอ้นาฬิกาไหมหรือว่า
พ่อเดินไปหยิบเลย
ฮะ
ไม่ไม่มีใครกล้าหยิบเขินกัน
เขินเขิน
อ้าว
ไปวนๆกันอยู่สองสามรอบแล้ว
ทำไมไม่หยิบ
คนมันอยู่เยอะอะพ่อ
ใครอยู่
ไม่แต่พ่อพ่อมองไป
คุยกับพี่เจ้าของ
แล้วสาวก็อยู่งั้นอะ
ไหนมันอยู่ฝั่งนู้นปะไอตัวเขาเรียกอะไรนะรีเลย์เหรอ
ตัวรีเลย์รีเลย์ปั๊มเล็ก
รีเลย์ปั๊มติ๊ก
ลูกเขียวๆอ่ะ
ไหนวะ
มันแล้วแต่แล้วแต่
ตรงไหนก็ไม่รู้
ลูกสี่เหลี่ยมๆอะ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆแต่อันเท่าเนี้ย
ลูกมันเหมือนไอ้เนี่ยไอ้
ไม่รู้อันไหนเหมือนกันตรงไหนก็ไม่รู้มันอยู่แถบเนี้ย
ลูกเหมือนลูกเต๋าอะใหญ่กว่าหน่อย
อืม เหมือนลูกใหญ่กว่าลูกเต๋านิดนึงอ่ะ
ก็ ก็ตัวเดียวอ่ะล่อรถดับทั้งคัน
มันเป็นตัวจ่ายไง
มันเป็นตัวจ่ายไฟให้ปั๊มเต็กดิ
จ่ายจากไอ้ตรงปั๊มติ๊กมา เรียบร้อยไป
รู้มันไม่เป็นอะไร เราสั่งพูดอะไรพูดยังไงเออถามปกติเลยเหมือนปกติเลย
เฮ้ยโมถามเองว่า สรุปแล้วอ่ะรถมันเป็นที่ตัวอะไรนะ
เป็นรีเลย์ปั๊มติ๊กเสีย
อันนี้ รีเลย์ปั๊มติ๊กเสีย ตรงนี้
แต่ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็
มันเกิดเกิดจากไอ้นี่ เสื่อมสภาพใช่ไหมนะศักดิ์
ใช่เสื่อมสภาพ
เสื่อมสภาพตามกาลและเวลา
ใช่แต่ต้องต้องมันก็ต้องหาจุดให้เจอ หาไม่เจอก็เรียบร้อยรื้อทั้งคันนะ
คือถ้าใคร
อันนี้ก็รื้อรื้อหมดเลย
อันนี้เราก็ลื้อมาวันกว่านะ ถ้านับจากเมื่อวานมาก็วันกว่าแล้วแต่สรุปก็เครื่องไม่ได้เป็นอะไร
เครื่องไม่เป็นไร
มันย้อนแสงวะ
ว่าไงถามความเห็นนะรถรุ่นนี้คิดว่าเป็นยังไง น่าเล่นไหม
แต่ถ้าคนแบบว่าสนใจ
เพราะคนมันเล่นเยอะแล้วตอนเนี้ย คนมันเล่นเยอะด้วย
เออถ้าคนแบบว่าอ่ะในฐานะที่เราดูยูเบนมา
ใช่ โหเมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยสุดยอดเลยคันเนี้ยรุ่นเนี้ย
ยี่สิบปีที่แล้วนั่งทำอะไรคะคุณออยโก
นี่เอาวัวไม่ทันหายความคายเข้ามาแทรก
ฟันหล่อนะคะฟันหล่อ
รอบที่แล้วเลยนะ
เออ
อ่ารีเลย์แก้เรียบร้อยหายหมดกุญแจหักคารูไปอ่าแก้เรียบร้อยกุญแจปั๊มใหม่เรียบร้อยไอ้เหี้ยไอ้นี่เหี้ยนี่หลุดอีกนะครับ เกิดจากน่าจะเกิดจากการอ่าเกิดจากตอนที่ลากอ่ะ
ใช
ช่าง่เขางัดตรงนี้ออกมาเพราะว่ามันจะเป็นตะขอข้างในนะเป็นแม่แรงอยู่ข้างในอ่ะคือต้องบอกนี้
อืม แล้วก็แตก
รถเบนซ์แม่งไม่ได้ทำมาเพื่อให้ลากเลยทำมาเพื่อให้ขึ้นรถสไลด์เท่านั้น
หาอะไรรถสไลด์อย่างเดียวนะจ๊ะ
และที่เหี้ยกว่านั้นคือไอ้คันนี้มันเป็นรถประกอบนอกโฉมนอก สเกิร์ตชิ้นนี้นะครับ มันไม่มีเลย
อืม
ผมพยายามหาตามกลุ่มตามอะไรอ่ะ ที่เป็นหน้าเรียบแบบเนี้ยเรียบหมดเลย มันไม่มีถ้าเป็นโฉมที่ไทยอ่ะ ทุกตัวเลยนะจะจะรุ่นไหนที่เป็น W124 ส่วนมากจะเป็น อ่า จะเป็นตะแกรงยาว
อืม มันจะ
ยาวตรงนี้เลย
หน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะ
มันจะไม่ใช่หน้านี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยไปถามจากพี่ต้นอ่าจากคลิปแรกที่เราไปซื้อรถมาเขาบอกว่าสเกิร์ตแบบนี้มันไม่มีทำที่ไทยนะครับก็คือต้องสั่งที่เบนซ์ที่เยอรมันอย่างเดียวก็คือ pre-order หล่อขึ้นมาให้เราใหม่แล้วส่งมาก็
แพงด้วยใช้ระยะเวลาด้วย
เขาบอกว่าแม่งโคตรแพงเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องซ่อมนะครับ เพราะมันแตกจากการลากเนี่ย ซ่อม แล้วก็อุด
โป๊สีใหม่
ปิดปิดตายเลยนะไอ้เฮียนี่ยังไม่จบนะ พอมีปัญหาเรื่องระบบไฟใช่ไหมล่าสุดอาการล่าสุดครับ เครื่องเล่นซีดี ไม่มีเสียง
เครื่องติดอะไรนะไฟติดที่
ไม่รู้เป็นหาอะไรทำไมเครื่องเล่นซีดีไม่มีเสียง
แต่เสือกไม่มีเสียงออกมา
แต่อันนั้นมันเรื่องเล็กช่างมันคงไม่ฟังก็ได้
อืม
ก็ตามเนี้ย แต่ตอนนี้รถวิ่งดีมาก แรง
อืม
แรงพอๆกับ
อย่างอื่นใช้งานปกติ
แรงพอๆกับราคาน้ำมันเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะอาจจะเดี๋ยวถ่ายถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายมาเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ามีโครงการจะเริ่มเรื่องการการติดแก๊สนะตอนนี้น้ำมันขึ้นไปล่อจะห้าสิบบาทแล้วอืม ตามนั้น
รถวิ่งแต่กุญแจไม่มีอ่ะ
ที่หัวเราะได้เนี่ยเพราะอะไรมา
แต่รถวิ่งได้
เพราะว่ารถวิ่งได้แล้วมันเย็น
แอร์ดับ สตาร์ทไม่ติดกุญแจหัก อะไรก็ไม่รู้นี่
ขับรถแบบไม่มีกุญแจ เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ที่กุญแจหักคารู เปลี่ยนกุญแจใหม่แล้วด้วย แต่ก็ยังหัก ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไม่รู้ว่าดวงมันซวยมากหรือว่า หรือว่าแม่แม่นะเขาไม่ชอบดาวเรืองนะเพราะว่าวันนี้ไหว้รถแล้วกุญแจหักตอนแรกเลยแอร์ไม่เย็นก่อน พอแอร์ไม่เย็นเราก็อ่ะเอาแล้วแม่งมีปัญหาอีกแล้วเว้ยแอร์ไม่เย็นทีนี้กุญแจหัก พอกุญแจหักแล้วทำไมรู้ไหมสตาร์ทติดปุ๊บแอร์เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ ดูรูกุญแจเลยดูรูกุญแจเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยจ้า
วิ่งมา
มันไม่ได้แอร์ไม่เย็นอะมันพัดลมไม่ติดเลย มันคือมันดับเลยอะ
ใครที่เล่นรถเก่าๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาทุกคันไหมหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราซวยพอดีหรืออะไรเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
ก็นั่นแหละกัดฟันสู้ไปมาถึงกัดฟันซ่อมกัดฟันซ่อมไป
ก็วางแผนไว้ก็คือเปลี่ยนบ้านกุญแจใหม่
เปลี่ยนเบ้าอีกแล้วรูข้างหน้ายังไม่ทันได้อุดได้ซ่อมเลย
ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะเขาก็บอกมาว่า ไอ้กุญแจเนี่ย มันเสื่อมคือมันไม่ควรเสื่อมสภาพอะเพราะเสื่อมสภาพปุ๊บมันจะมีปัญหาเรื่องการติดขัดในการสตาร์ทเออ
ไปอ่านดูในกลุ่มมาที่เขาคุยกันเรื่องกุญแจกุญแจบินนิดเดียวยังไม่ได้เลยกุญแจเบนซ์อะแล้วก็ใช้ร้านทั่วไปกัดกุญแจก็ไม่ได้ ต้องใช้แบบช่างเฉพาะทางของเบนซ์
อู่เดิมที่คุ้นเคย กลับมาที่เดิมนะ
เมื่อวาน เมื่อวานก็มากางเกงตัวนี้แหละกะว่าจะใส่แบบเออ ไม่มีใครรู้ว่าใส่เกงตัวเดิมไอ้ห่ากลับมาที่เดิมเลย
เดี๋ยวเราให้เขาดับรถให้ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องถอดขั้วแบตออก
ขับพูดเลย
วันนี้เราอยู่ที่สะพานควายนะทุกคนอยู่นี่ร้านนี้เลย
นี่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 
ช่างหมิงในตำนานไปประเด็นที่รถเรากุญแจติดนะแล้วหักไปรอบหนึ่งตอนนั้นที่ห้างเนาะรอบนี้เราก็ search หาข้อมูลแล้ว คนในกลุ่มเบนซ์อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่าสะพานควายเลยพี่
โอ้โห
ก็มานะ แล้วก็มารอดูว่าเขาจะทำให้ได้ไหม
กุญแจแม่งหมุนตามไอเนี่ยเบ้าไม่งหมุนตามกุญแจด้วยตอนเนี้ย
ให้พี่เขามาดูให้นะ มาเช็คว่าเกิดจากอะไร เดี๋ยวให้พื้นที่เขาในการทำหน่อย พี่เขาบอกว่าเมื่อกี้พี่เขาถอดไส้ออกไปแล้วนะ ไส้แตก
ใส่แตก
ไส้แตก
บอก
เขาถอดออกไปเมื่อกี้
ทำไม
ไส้มันแตก เขาก็เอาไปซ่อมใหม่ ตอนนี้พี่เขากำลังซ่อมกุญแจให้เราอยู่นะใส่ไส้ไส้
โอ้โหมีปัญหา
กลัวมีปัญหา ปุ่มสตาร์ท
เรื่องอยากใส่ปุ่มธรรมดาก็สมมติว่า
ก็ไม่แนะนำให้ทำกลัวมีปัญหา
กุญแจเราไม่เอาออกเลยเราก็ต้องสตาร์ททั้งวันอย่างนั้นเหรอหรือยังไง
อ๋อต้องใส่กุญแจต้องคา
ใช่
แต่แต่ถ้าทำตัวนี้มันชัวร์มันก็ไม่ตก
มันก็โอเคผมว่าส่วนมากทำไปมันก็โอเคอ่ะ แต่อันนี้มันคอมันขาดมันก็
ฮะ
เวลาออกก็ขยับหน่อย คอมันขาด แต่อันนี้มันไม่ล็อกคอพี่ต้องดึงแจออกมาก่อน ดึงมาแล้วหมุนแล้วก็ถึงถึงจะล็อก
เฮ้ยคือถึงจะล็อก
ถึงจะล็อกถูกแต่ถ้าอันเดิมอ่ะ เวลาพี่บิดกลับมาปุ๊บมันจะดังแป๊กล็อกคอเลยใช่แต่อันนี้มาดึงออกมาไม่ดังแป๊ก
ล็อกเลย
แต่คอก็ล็อกเหมือนกันเห็นไหม
อืม
ถ้าปกติอะถ้ามันมีไอ้ไม้เท้าตัวนั้นอ่ะ มันดึงออกปุ๊บมันจะล็อกปักเลยคือแต่ไอ้ไม้เท้านั้นเป็นมีเนียมมันชอบหักไม่ต้องไปใช้มันหรอกไส้อ่ะ
ไว้ไว้ ฮะ
ไม่นั้นผมแนะนำเปลี่ยนไส้ไปแล้ว
ไม่งั้นขอแนะนำให้เปลี่ยนไส้ไปแล้ว มันของเทียมมันไม่ดี
ใช่แต่เนี้ยไส้มันเป็นไส้แท้ทีนี้เราก็มันก็โอเคฝาไว้ไหนวะ
หรือว่าควรเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่
ฮะ
เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกันเอ๊ะฝาไว้ไหนวะเนี่ย
พี่ดูว่า
พี่เขาบอกว่าไม่อยากให้เปลี่ยนไส้เพราะว่าไส้เทียมมันก็ไม่ smooth เท่าเดิม มันมีขาอะไรไม่รู้ที่ไปติดอ่ะเขาเอาขานั้นออกให้เลย ไม่ต้องมีแล้วค่ะ เราก็ไม่รู้สับอ่ะเนาะเราเห็นตุ๊กแกในร้านเขานะ
ความ
นี่ไงตุ๊กแก
ความ
ตุ๊กแกช่างหมิงนะคะสะพานควายจ้า มาแป๊บเดียวรู้เรื่อง
อืม แต่ไม่รู้เซียนก็บอก
ใช่ฮะนิ่มไหมเรียบร้อย กุญแจเทวดา
แล้วมาดูคอนแล้วมาดูคอนโซลนะ ตอนแรกคอนโซลมันง้างเว้ย ดู นิ่งกริปครับ พ่อโอ้นี่เขาบอกว่าทำไมใครใส่คอนโซล
นี่ไงแน่นเปี้ยเลย
ใช่
โซนอ่ะ
ลองหมุนดู ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเลย สัมผัสใหม่ไหมสุดๆเครื่องร้อนโตโต้
โหแน่นเปี้ย
และทำหนาด้วยไม่บาง
โหแน่นตึกเลย
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า
โอ้โหนี่ไงแล้วมาตะบินแล้วหัวหัวเปิดหมดเลย
เขาเรียกว่า จอมยุทธแห่งสะพานควายนะคะ
เดี๋ยวต้องไปเอาปากกาเมจิกมาระบายเนี่ยช่างเบิร์นหัวเปิดหมดเลยเนี่ยดูดิขาวจั่วเลยช่างเก่า
สรุปนะ เราก็ที่อย่างที่เห็นเราไปสะพานควายนะ เปลี่ยนกุญแจเรียบร้อยแล้ว ลื่นเปรืดเนาะ
ยี่สิบนาทีเสร็จ
เออ ไม่คุ้มกับที่ขับรถไป
ขับรถไป
เป็นชั่วโมง
ขับรถไปก็เติมน้ำมันไปพันหนึ่งหมดเกลี้ยง
อืม ไปกลับนะ
กลับมาเท่าเดิมเลย
มีแผนจะติดแก๊สอยู่แหละ เพื่อไปความประหยัด
อ่าคราวนี้ก็ ผลสรุปก็คือว่าต้องทำไปเรื่อยๆอะต้องตามเก็บอาการไปจนหมด เพราะว่ารถมันก็อายุเยอะนะ ได้มาสภาพนี้กับราคาที่ที่เราไม่ได้บอกอะมันก็เกินพอละ
อืม
คิดว่าน่าจะต้องลงทุนอีกสักแสนห้าหมื่นแสนหนึ่ง
แบบให้จบแล้วยาวๆอ่ะ
น่าจะอยู่ แล้วมันเหมือนกับว่ามันต้องขับ ขับไปดูอาการไป ล่าสุดก็มีเสียงดัง เนี่ยใครรู้นะครับ
มาจากล้อทางนี้
ช่วยเหม็นบอกหน่อยเสียงมันดังมาจากช่วงท้ายตรงนี้ ช่วงเนี้ยเป็นเสียงแบบอึ๊ก
มันดังมาจากตรงเนี้ย
อ่า ดังมาจากช่วงอ่าข้างหลังอะบางทีก็ฟังบางทีก็ก็เหมือนเสียงมันอยู่ในกระโปรง แต่ไม่ใช่อะเสียงมันอยู่ข้างล่าง
มันดังเหมือนแบบเหมือนอะไรกระทบกันอะแบบตึ้งตึ้งอะ
ฝั่งซ้าย เออเสียงดังตึ้ง
ตอนแรกเรานึกว่าเป็นที่ตรงยางอะไรฝาครอบมีปัญหาแต่ เปิดดูแล้วก็ไม่ใช่นะ
ๆคุณจงกุญแจหายขาดเลย หายไปเรียบร้อย แล้วก็
อืม
ทีนี้
หนึ่งพันเรื่องเงียบนะครับ
พันเดียวพันเดียวทำ
พันเดียวเรื่องเงียบ
อ่ากุญแจดอกหนึ่งสามร้อยแล้วก็ที่เหลือก็นั่นแหละ ก็เบ้าแตกเลย ทางบอกเบ้าแตกใครทำให้ เราก็ไม่กล้าบอกว่าญาติเราเอง ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวก็เป็นก็จบเป็นจบของ EP สองนี้แล้วกันนะแต่เดี๋ยว EP สามเราอาจจะมาแบบว่าตกแต่งมันซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่งแล้ว เริ่มจะมาแต่งแล้ว
อืมเก็บ
นะ เริ่มจะมาเก็บเก็บแล้วจริงๆก็อยากจะปรับเซตช่วงลงช่วงล่างให้มันใหม่ด้วยแต่ว่าก็ใช้ไปก่อน หมดเงินเยอะเหมือนกันเนี่ยช่วงเนี้ย แต่เราต้องไปทำร้านยังไม่ทำร้านเลยเนี่ยมัวแต่ยุ่งกับมันเนี่ย
เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ไงตอนแรกอะ
งอแง
ไปแล้วคุณเขียวนะครับ
แต่เครื่องไม่มีปัญหานะ
ทุกอย่างที่พูดมาเป็นจุกจิกภายนอก
ไม่มีเครื่องเครื่องไม่มีปัญหาเครื่องเครื่องอ่าเครื่องดีทุกอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าน้าสักเปลี่ยนหัวเทียนให้หมดละวิ่งปื๊ดเราเปิดโหมด eco ที่เราบอกว่าพันหนึ่งหมดนี้คือเราเปิดโหมดโหมด eco ด้วย ก็กินน้ำมันพอพอฟอร์จูเนอร์อะความรู้สึกเราอะ
แต่แค่ว่ามันแพงกว่าตรงน้ำมันมันลิตรแพงกว่าไง
ใช่ก็เนี่ยนะอัปเดตประมาณนี้
แค่นั้นเอง
ก็ส่วนรายละเอียดที่มันมันเป็นมาเนี่ย ก็ตามในคลิปเลยที่เราได้ลงเอาไว้ เอาเอาเป็นว่าเราเอารถมาสิบกว่าวันซ่อมทุกวัน แต่ว่าก็ขอบคุณทุกทุกๆท่านที่มาคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่แบบว่าคนมาเม้นต์เยอะสุดละนะก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบโฉมนี้เหมือนกับเรา แบบชอบกันเยอะเลยอะ่ะก็ใครที่มีความรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมามาแนะนำเราได้ เราก็มือใหม่อะ่ะ ถึงผมจะผ่านรถเก่ามาบ้างอ่ะ
อืม
มันก็รถพ่อไงไม่ใช่รถเรา แต่ก็พอรู้อ่ะ แต่กับเบนซ์นี่ไม่เคยเลยครั้งแรกเปิดซิงไงไม่รู้เรื่องเลย
ก็เป็นการเรียนรู้ไปนะ
ก็เนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรใหม่อีก ตอนนี้ใหม่สุดก็คือที่เสียง
เสียงที่เกิดจากตรงท้ายนี้
อย่างเดียว
โอเค
แต่ไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันกับ
ฝากติดตามเรื่องวุ่นๆกับคุณเคีย
เรื่องวุ่นๆกับคุณหญิง คุณเขียวดิเออคุณหญิงไหนวะ
อีคุณเหี่ยวแล้วกันนะ
กูไปจำ
บางทีก็แอบโมโหมันนิดนึง
โอเค
ไปแล้ว เรากำลังให้ช่างเปลี่ยนลูกยางรองโช้คนะคะ ทดสอบ